ถ้ามองในแง่ของการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนะครับ ถ้าเราได้ฝึกมโนมยิทธิ
จะดีมากเลยก็คือ หนึ่ง สมมติตัวน้องเนี่ยมีกิจการค้าขายเนี่ยบางคนชอบไปดูหมอดูเสียเงิน เรื่องว่าอุ๊ยไปให้เขาดูเจ้าที่เจ้าทาง จริงๆ ถ้าคนฝึกมโนมยิทธิเนี่ยจับภาพพระแล้วสามารถคุยกับเทวดาภูมิเทวดารุกขเทวดาในบ้านเราได้เลย ว่าพระภูมิเจ้าที่เรามีกี่องค์ ท่านเป็นผู้หญิงผู้ชาย ท่านต้องการให้เราทำบุญอะไร ท่านจะชอบและท่านจะได้สงเคราะห์เรา อันนี้ช่วยในทางโลก ทางธรรมก็คือบางทีจะมีพระอริยสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ที่นิพพานไปแล้ว หรือว่าเป็นกายทิพย์ที่มีกรรมสัมพันธ์กับเรา จะมาสอนจะมาบอกเคล็ดลับในการทำสมาธิให้มีความชัดเจนแจ่มใสและได้ประโยชน์มากขึ้น
ซึ่งวิชามโนมยิทธิปัจจุบันที่บ้านสายลมหรือวัดท่าซุงก็ยังมี
ยังมีสอนทุกต้นเดือน แล้วก็ใครที่จะฝึกมโนมยิทธิอยากจะแนะนำให้ไปที่บ้านสายลมและวัดท่าซุงเท่านั้น เพราะว่าครูฝึกที่ผ่านการสอนมาตั้งแต่หลวงพ่อยังทรงมีชีวิตอยู่จนถึงรุ่นท่านเจ้าอาวาสองค์เก่าและองค์ปัจจุบันนี้
ครับ
ได้มีการเทสการอบรม การมีบัตรครูด้วยนะครับ มีการสอบอารมณ์ ไม่ใช่ให้ใครทั่วไปจะมาสอนได้ จึงจะสอนได้ตรงตามหลักและแนวทางที่ถูกต้อง